สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Wut Style นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับกล้อง 360 องศานะครับซึ่งอยู่ในรุ่นของ deluxe ขึ้นไปนะครับกล้อง 360 องศาของรถยนต์ฮุนไดก็จะมีรุ่น deluxe นะครับแล้วแกรนด์สตาร์เด็กรุ่น VIP และพรีเมียมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการใช้งานของมันแล้วกันนะครับซึ่งหลายๆท่านครับก็ออกรถรุ่นนี้ไปบางท่านก็ไม่ได้ใช้ก็มีนะครับบางท่านก็บอกว่าเอ้ยครอบครัวเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันขับยากคันมันใหญ่
เพราะขับยากคันมันใหญ่
วันนี้นะครับมีทริคเด็ดๆมาบอกเป็นผู้หญิงแม่บ้านก็ขับได้เลยนะครับบอกไว้เลยว่าถ้ากล้อง 360 องศานี้ถ้าใช้เป็นนะครับสบายชีวิตดีแน่นอนนะครับแม่บ้านก็ขับได้ขับง่ายแน่นอนครับไปดูกัน การทำงานของกล้อง 360 องศาในรุ่น deluxe นะครับผม กล้อง 360 องศานี้มันดีและมีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการใช้งาน นะครับบางคนเนี่ยนะฮะก็จะถนัดแบบ จริงๆมีแค่กล้องมองหลังก็พอแล้วอะไรประมาณนี้เนาะคือเราใส่เกียร์ R นะพอเราใส่เกียร์ R ปุ๊บ แล้วกล้องมองหลังมันก็จะทำงานให้อย่างเงี้ยแล้วใช้กระจกมองข้างซ้ายขวาเอาด้านหน้าก็ใช้กะระยะด้วยสายตาแต่คันนี้นะครับข้อดีของมันเลยนะครับคือกล้อง 360 องศาสามารถมองได้รอบคันเลยนะครับมันก็จะช่วยให้เรา สามารถขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถเห็นสิ่งกีดขวางที่อยู่รอบคันรอบตัวรถ ได้แบบชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ กล้อง 360 องศานะครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้รูปกล้องนี้ก็ได้นะครับ หรือโดยปกติเนี่ยเราใส่เกียร์ R นะครับ ซึ่งใส่เกียร์ R อย่างเงี้ยฮะเอ้ย เกียร์ R คือเกียร์ถอยนะ ใส่เกียร์ถอยปั๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะโชว์โดยตรงนี้มันก็จะมีไอคอนตัวนี้เป็นรูปสีไฟสีฟ้าๆนี่ครับซึ่ง มันบอกว่าเป็นกล้องหลังอยู่นะคือตัวนี้นะถ้าเป็นตรงนี้มันก็คือกล้องหน้าพอเราจิ้มภาพจะเปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะ นี่คือกล้องหน้านะครับ เราสามารถดูได้รอบคัน มันนี่ก็จะเป็นมุมอับ มุมอับซ้ายขวาด้านหน้า มุมอับ ซ้ายขวาของด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือ ตรง มันสามารถดูได้ 360 องศาเลยนะครับ รอบคันเลย 4 ตัวเลย กล้อง 4 ตัวนะครับ กล้องหน้า กล้องขวา กล้องท้าย กล้องหลังนะครับ เราจะดูฝั่งเดียวก็ได้นะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ เห็นล้อไหมครับ เห็นซุ้มไหม ซุ้มล้อเนี่ยคือมันจะฉายมาอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่เราจะสังเกตก็คือสมมุติว่าเราเข้าซอยแล้วฝั่งซ้ายมือโดยปกติมุมตรงนี้ครับ เราเนี่ยสมมุติว่าเห็นกำแพงนี้ใช่ไหม เราจะจอดชิดกำแพงจอดข้างฟุตบาทข้างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ารถมันสูงแล้วเรากะระยะไม่ถูกกลัวมันชน ลองนึกภาพตามนะครับ เราขับรถสูงๆอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันห่างจากฟุตบาทก็ได้บางทีเราจะมองที่กระจกหลังเงี้ยมันชิดมากแค่ไหน บางทีมันก็ไม่ปลอดภัย 100% เนาะ ถ้าตรงเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะกว่านะครับถ้าสมมุติว่าเราจะชิดกับ ขอบฟุตบาทตรงเนี้ยมันสามารถกะได้เลยมันเห็นได้ชัดเลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งเดียวหรือจะดูทั้งคันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากชัดๆแบบชิดขอบฟุตบาทฝั่งซ้ายก็คือกดตรงนี้เลยช่วยได้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวาซึ่งฝั่งขวาเนี่ยผมเปิดประตูไว้อยู่ มันเลยเป็นแบบนี้นะครับมันเลยเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดนะ ปิดประตู โอเคก็จะแบบนี้พอดีผมไม่ได้สตาร์ทรถไงมันร้อนนะครับ การใช้งานของมันก็ มีหลายรูปแบบอันนี้คือใส่เกียร์ R ใช่ไหมครับในกรณีที่แบบเราเดินทางล่ะเราขับรถอยู่เข้าซอยเล็กๆแล้วมันซอยแบบ แคบมากเลยนะฮะใส่เกียร์ D เนาะอันนี้เกียร์ D คือเกียร์ที่แบบเดินทางอยู่เนาะ เกียร์ที่แบบเดินทางอยู่นะฮะ สมมุติว่าขับรถไป ขับรถไปเกียร์ D ปึ๊บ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 โดยที่แบบอาจจะเล่นแอปฟังเพลงจากบลูทูธเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้เราขับเข้าซอยปั๊บ เราก็กดตัวนี้ได้เลยครับที่เป็นรูปกล้องนะครับหรือเข้ามาหน้าแอป เข้ามาคำว่า Smart View ก็ได้ตัวในตัวหนึ่งนะครับกดขึ้นมาเลยสมมติผมกดรูปกล้องแบบกระทันหันเนาะเข้าซอยแล้วแบบกดปั๊บเลย ซึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมาให้แบบนี้เลยครับ นะครับ ทุกคนมันง่ายมากเห็นไหมครับ กล้องก็จะแบบ ชัดขึ้นมาอย่างนี้เลยสามารถเห็นได้รอบคันเลย นะจะดูแบบเต็มคันก็ได้ไงกดตรงนี้นะ มันจอมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ยจอก็จะใหญ่ขึ้น นะฮะแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบนะครับนี่คือกล้อง360องศา นะครับ ประโยชน์ของมันก็จะดีอย่างเงี้ยแหละครับผมใช้ไประยะหนึ่งสักพักหนึ่งอะครับถึงจะชินนะครับโดยกะจากเซ็นเซอร์หลังก็ได้นะครับ บางคนไม่ชินไงมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ กล้องตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับผม อันนี้คือผมถอยหลังอยู่นะกล้องมันก็จะโชว์นะครับ กล้องหลังด้วยเซ็นเซอร์หลังแล้วก็ดูสังเกตจอเล็กดูนะครับ ประมาณนี้ คือผมจะถอยเข้าเส้นนะจอดเข้าเส้น เพื่อดูที่ว่า นี่ครับ ก็จะมีเส้นซ้าย เส้นขวาเส้นซ้ายแล้วดูตรงนี้คือรถผมกำลังจะถอยเข้าไปเส้น2เส้นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ครับว่ามันง่ายแค่ไหนนะฮะ ว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะเนี่ยจอดเบี้ยวอยู่นะครับเราก็ทำให้เรารู้ได้ว่าเอ้ยมันจอดเบี้ยวอยู่ เราก็ อีกนิดนึง ตรงยังตรงแล้วข้างหลังชิดเส้นพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับกล้อง360องศา สะดวกสบาย